สวัสดีครับ พบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ ง่ายๆ ใครๆก็ซื้อได้ อันนี้นะครับคันนี้เลย วีโก้ สมาร์ทแคป นะครับ ตอนนี้ผมนะครับนิพนธ์นะครับกำลังจะทำความสะอาด ไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าอยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับเนี่ยคันนี้สวยเดิมทุกชิ้นเลย สีสวยด้วยล้อแม็กก็อย่างสวยนะครับ คันนี้ได้อนุมัติผ่านเรียบร้อยกับธนาคาร เกียรตินาคินนะครับ ก็เซ็นอนุมัติเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ จะทำการนะครับ ทำความสะอาดตรวจสอบนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ จะเอาไปส่งนะครับ ลูกค้าแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดคันนี้สีเงาเดิมสวยเลยครับ สีดำนะครับคันนี้สวยจริง ๆ นะครับล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กขอบ18นะครับ เป็นของ Fortuner นะครับ ที่ใส่ ยางก็ดีทั้ง4เส้นเลยนะครับ ทีนี้นิพนธ์ก็ตรวจสอบนะครับ เช็ค สุภชัยคันนี้ทำไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีนึงนะครับ ในความสะอาดนะครับ ลูกค้าในความสะอาด เนี่ยอย่างเงี้ย รถตัวนี้สีเดิมเงามากเลย นะครับคันนี้เนี่ย สีสวยด้วยนะครับ ลูกค้าดู เนี่ย จะออกเป็น เงาเงาของ เม็ดสีของมันเลยจากโรงงานนะครับตะเข็บนี่เดิมนะคันนี้ เนี่ยครับ ลูกค้า คันนี้ไม่ นี่พ้นเขาได้รีวิวไปปะ
ไม่ได้รีวิวลูกค้าเข้ามาจองก่อนเลย
อ๋อคันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ ลูกค้าพอดีลูกค้าเข้าเดิน
รถผ่านเฉยๆผ่านกล้องผ่านหน้าเฉย
ครับ ผ่านหน้าเฉยๆแล้วก็มาดูรถที่เต็นท์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าที่ อุดหนุนกับทางร้านเราคันนี้ไม่ได้รีวิวเลย ให้ลูกค้าได้ชมเลย นะครับ เพราะว่าเราก็ <coughs> ลูกค้ามาเห็นก็จองเลย แล้วก็เตรียมส่งมอบ ล้างทำความสะอาด นะครับ นี่เลย สีสวยสีเดิมๆ เลิกดีก็คือ9 โมงเช้านะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ลูกค้า คุณผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงมาดูรถให้แฟนนะแฟนไม่มีเวลามาดูนะครับ ไม่รู้ว่าแฟนเขาจะชอบหรือเปล่านะครับ แฟนผู้ชายพี่ผู้ชายนะครับ เนี่ย ก็รอไปดูชมนะไปชมนะครับเดี๋ยวนิพนธ์จะลงไปในคลิปนะครับว่า ลูกค้าจะชอบหรือเปล่านะครับ อะไรเงี้ยแต่ลูก พี่ผู้หญิงมาดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดวงด้วยนะครับคันนี้ดูดวงด้วย <laughs> คันนี้ไม่มีอะไรว่างั้นนะครับ เอาได้เลยอย่างนี้ครับ ลูกค้าก็เลยจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ผ่านไม่ต้องค้ำนะครับ ลูกค้าเนี่ย เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ลูกค้า เช็ดให้ทำความสะอาดให้ อันนี้เราก็มี
เดิมแท้ของแท้
เดิ มแท้แน่นอนนะครับแล้วก็ฟิล์มเราก็ไปติดให้ใหม่นะ ตัวนี้ฟิล์มสวยด้วยนะครับ ตัวนี้มันก็ธรรมดานะครับของตกแต่งเราไม่ได้แกะออกเปลี่ยนให้นะ นี่มากับมันนะครับลูกค้ามากับรถเลย เดิมแท้แน่นอนนะครับ ตะคงตะเข็บ สวย พูดง่ายๆว่ารถคันนี้ก็ไม่มีที่ติละ นะครับไม่มีที่ติ พร้อมที่จะส่งมอบปลาร้านะครับพร้อมกับ รถคันสวยๆนะครับตอนนี้กำลังตรวจสอบเช็คนะครับเลิกนะครับแกบอกว่า9 โมงเช้านะครับ9 โมงตรงให้ออกจากเต็นท์นะครับเนี่ย ตอนนี้เต็นท์รถเราก็ไม่เหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะนะครับลูกค้านี่ก็จองแล้วนะครับอันนั้นก็จองแล้วเหลือคันนี้กับคันนี้นะครับ ส่วนข้างหลังก็ กำลังทำนะครับจองแล้วนะครับมีแค่นี้นะครับไม่เยอะนะครับ ขอบคุณนะครับลูกค้าที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนกับทางร้านเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวรถเข้ามาใหม่ให้ท่านได้ชมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีรถนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อมีรถคันไหนที่ท่านสนใจเผื่อ บอกแนวทางในการดูรถยนต์มือสองแนะนำให้กับท่านจะได้เป็นการรู้นะครับเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ